สวัสดีครับ สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ผมอยู่กับกระผมมนุษย์ค้างคาว สปอยหนังยาวๆสลับเช้านอนดึก ถ้าไม่เช้าเราไม่นอน ก็ห่างหายไปมาตั้งหลายวันเลยนะครับ เนื่องจากผมเนี่ยติดโควิดไป ซึ่งอาการมันก็ค่อนข้างจะหนักเอาเรื่องเลยนะ เจ็บคอมากๆ แต่ตอนนี้เนี่ยอาการก็ดีขึ้นแล้วนะครับ เลยรีบกลับมาทำคลิปให้ชมกัน และในวันนี้นะครับ ผมก็มีหนังอินเดียเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจ และก็สนุกมากๆ จะมาสปอยให้ฟังกัน ซึ่งหนังเรื่องนี้มีชื่อว่า Brahmāstra Part 1 Shiva หรือถ้าหากให้พูดภาษาไทยเนี่ยก็คือพราหมณ์สัตรานั่นเอง โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆของหนังเรื่องนี้จะเกี่ยวข้องกับพราหมณ์สัตรา สุดยอดศาสตราวุธที่ถูกสืบทอดปกป้องกันมาในพราหมณ์รุ่นสู่รุ่น จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้รับใช้เทพสุดชั่วร้ายได้ออกมาตามล่า หาชิ้นส่วนของพราหมณ์ศาสตราทั้ง3เพื่อจะทำลายล้างโลกทำให้ศิวะชายผู้ที่เห็นนิมิตเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้น จึงต้องเข้ามาขัดขวางแผนการสุดชั่วร้ายนี้ ซึ่งศิวะจะสามารถทำได้สำเร็จหรือไม่ก็ต้องมาติดตามชมกันเลยครับผมฮันแน่ น่าดูใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก่อนที่จะไปรับชมกัน พักชมสิ่งที่น่าสนใจก่อนสักครู่ วันนี้ช่องมนุษย์ค้างคาวก็มีโปรดีๆมาแนะนำ นั่นก็คือ Netflix Premium โดยทีมงาน Netflix Theater ในราคา 129 บาทต่อเดือน จากปกติราคา 419 บาท มีทั้งหนังและซีรีส์ให้รับชมมากกว่า 10,000 เรื่อง รองรับทุกแพลตฟอร์มและทุกระบบ สามารถรับชมได้ตลอดเวลา โดยประวัติการดูจะไม่หายไป วิธีสมัครก็ง่ายมาก มีแอดมินดูแลตลอดอายุการใช้งาน สามารถยกเลิกได้ตลอดเวลา ไม่มีสัญญาผูกมัด มาคนเดียวก็สมัครได้ ไม่ต้องหาเพื่อนมาหาร ใช้เพียงแค่ ID Line อย่างเดียว สำหรับใครที่มีอยู่แล้วก็สามารถย้ายมาดูกับพวกเราได้ และบอกว่ามาจากช่องมนุษย์ค้างคาวก็ลุ้นรับเงิน 10,000 บาททุกสิ้นเดือน หากสนใจก็คลิกลิงก์ด้านล่าง หรือสแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลย และอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเราใน Netflix Theater นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมกันเลยครับผมเปิดเรื่องมานะครับ ในอดีตได้มีเหล่านักปราชญ์กลุ่มหนึ่ง ที่เข้าฌานลึกอยู่ในเทือกเขาหิมาลัย จนพวกเขาได้รับพรแสงจากสวรรค์พรหมศักติ เมื่อแสงได้ส่องมาที่พวกเขาศาสตราวุธสุดทรงพลังก็ได้ก่อกำเนิดขึ้น พลังของศาสตราวุธแต่ละอย่างก็จะมีพลังของพืชและสัตว์ชนิดต่างๆมากมาย แต่แล้วมันก็เกิดปัญหาใหญ่ขึ้น เพราะลำแสงที่ยิงลงมา มันได้ทำให้เกิดศาสตราวุธชิ้นหนึ่งขึ้นมา ที่สามารถทำลายล้างโลกได้ทำให้เหล่านักปราชญ์รวมพลังกันสะกดมหาศาสตราวุธนี้ เพื่อไม่ให้โลกต้องถูกทำลาย ซึ่งหลังจากที่สะกดมหาศาสตราวุธลงไปได้แล้ว มันก็ได้ปรากฏขึ้นบนยอดเขาในนามว่าพราหมณ์ศาสตรา หลังจากนั้นเหล่านักปราชญ์ก็ได้เรียกขานตัวเองว่าคณะพราหมณ์พวกเขาได้ทำการสืบทอดศาสตราวุธจากรุ่นสู่รุ่นคอยพิทักษ์และใช้พลังเพื่อประโยชน์ส่วนรวมจนกระทั่งมาถึงยุคปัจจุบันซึ่งก็มีชายคนหนึ่งที่เขายังไม่รู้ตัวว่าตัวเขานั้นก็คือหนึ่งในผู้สืบทอดของคณะพราหมณ์ซึ่งโชคชะตาจะนำทางชายคนนี้สู่ศึกที่ยิ่งใหญ่โดยเขามีชื่อว่าศิวะก่อนที่หนังจะตัดไปที่กรุงเดลีระหว่างที่โมฮันนักวิทยาศาสตร์ชื่อดังกำลังนั่งส่องวัตถุโบราณอยู่จู่ๆก็มีพี่หนวดเข้มกระโดดลงมาบอกให้โมฮันส่งชิ้นส่วนของ Brahmāstra มาให้เขาแต่ทางด้านโมฮันเนี่ยก็ทำเป็นเล่นลิ้นชวนพี่หนวดเข้มคุยแนะนำตัวเองให้ฟังซึ่งพี่หนวดเข้มเนี่ยแกก็ไม่เล่นด้วยนะบอกให้หุบปากซะและส่งชิ้นส่วนนั้นมาแต่โมฮันเนี่ยก็พูดท้าทายว่าการล่ามันจะสนุกได้ยังไงถ้าหากไม่มีอุปสรรคเลยจังหวะนั้นเองพี่เบิ้มเนี่ยก็ได้เข้ามาอีกฝั่งบอกให้โมฮันส่งของมาซะโมฮันเลยเอาชิ้นส่วนใส่ลงไปในกล่องและหยดเลือดของเขาลงไปก่อนที่จะโยนมันเข้าไปในห้องทำเอาพี่เบิ้มเนี่ยโมโหต่อยโมฮันซะปลิวก่อนที่พวกมันจะวิ่งเข้าไปค้นหาชิ้นส่วนของ Brahmāstra โมฮันเลยใช้จังหวะนั้นหยิบศาสตราวุธของเขาขึ้นมาซึ่งศาสตราวุธของเขามีพลังของวานอนทำให้โมฮันมี skill กระโดดปีนป่ายอย่างรวดเร็วหลบกระสุนจากพี่หนวดเข้มไปได้และก็เกิดฉากต่อสู้สุดดุเดือดเตะลูกโล่ใส่พี่เบิ้มซะคว่ำก่อนที่โมฮันจะกระโดดหนีออกไปพี่เบิ้มเนี่ยก็บอกกับโมฮันว่ากำไลข้อเท้าของแกไม่สามารถพาแกกระโดดได้สูงขนาดนั้นหรอกโมฮันเลยโชว์พลังสุดยอดของศาสตราวุธของเขาให้ดูโดยการกระโดดลอยขึ้นไปบนฟ้าเรียกพลัง Stand โอซารุออกมาและก็หนีออกไปได้ซึ่งหลังจากที่พวกพี่เบิ้มหายไปแล้วโมฮันเนี่ยก็กลับมาเก็บชิ้นส่วนของ Brahmāstra ของเขาแต่ระหว่างที่เขาเนี่ยกำลังคลายมนต์สะกดอยู่เขาก็ถูกดักโจมตีโดยฝีมือของสกาเลตวิททุยโดยเธอเนี่ยมีชื่อว่าจูนูนเป็นหัวหน้าแก๊งของพวกพี่เบิ้มซึ่งเธอเนี่ยก็ได้แย่งชิงชิ้นส่วนของ Brahmāstra ชิ้นที่หนึ่งมาได้สำเร็จโมฮันจึงบอกกับจูนูนว่าแกนำพาความมืดมากับแกด้วยแต่แสงสว่างก็กำลังมาเหมือนกันก่อนที่หนังจะตัดไปที่ศิวะพระเอกของเราที่กำลังร่วมพิธีทางศาสนาอยู่ซึ่งมันเนี่ยก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้เจอกับอิชาหลังจากนั้นศิวะเนี่ยก็ได้ไปเต้นไปเป็นดีเจตืดตืดในงานเทศกาลอย่างสนุกสุดเหวี่ยงซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เจอกับอิชาอีกรอบโดยคราวนี้เนี่ยมันก็ทำเอาพี่แกเนี่ยนิ่งปิ๊งไอชาเข้าอย่างแรงแต่ระหว่างนั้นเองเนี่ยก็ได้มีไฟสีแดงๆล่องลอยขึ้นไปบนฟ้าและก็ระเบิดหายไปทำให้ศิวะเนี่ยตกใจเป็นลมหมดสติหลังจากที่ศิวะตื่นขึ้นมาเขาก็ได้ยินเพื่อนสองคนแอบนินทาเรื่องที่เขากลัวไฟจนเป็นลมศิวะเลยบอกกับเพื่อนทั้งสองคนว่าไฟเนี่ยมันน่ากลัวมากๆนะซึ่งระหว่างที่เขากำลังเก็บข้าวของกลับบ้านศิวะก็ได้บอกกับเพื่อนๆว่าเมื่อก่อนหน้านี้เขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งเธอได้ขโมยหัวใจของเขาไปแล้วทำเอาเพื่อนๆในหัวเราะแซวศิวะกันยกใหญ่เลยผ่านไป 2-3 วันต่อมาศิวะก็ไปดีเจตื้อๆต่อที่งานปาร์ตี้แห่งหนึ่งแต่ก่อนที่เขาจะกลับเขาก็ได้เจอกับอีชาอีกครั้งคราวนี้ศิวะก็ได้ตามจีบเธอชวนเธอไปร่วมงานปาร์ตี้กับเขา ซึ่งอีชาเนี่ยเธอก็เป็นลูกคนรวยนะแต่เธอเนี่ยก็ไม่ถือตัวตกลงไปงานปาร์ตี้กับศิวะด้วยโดยปาร์ตี้ที่ศิวะพูดถึงเนี่ยมันก็คืองานวันเกิดของเด็กกำพร้าคนหนึ่งซึ่งที่นี่เนี่ยก็คือสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าศิวะได้ไปร้องเพลงเต้นกับเด็กๆอย่างสนุกสนานรวมไปถึงอีชาเธอเนี่ยก็ได้เข้ามาเต้นกับเด็กๆด้วยหลังจากงานเลี้ยงเลิกลาแล้วศิวะกับอีชาก็ได้พูดคุยกันทำความรู้จักกันมากขึ้นโดยศิวะเนี่ยก็ได้บอกกับเธอว่าเขาเป็นเด็กกำพร้าไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพ่อเลยส่วนแม่ของเขาเนี่ยก็ได้เสียไปตอนเขาอายุได้1 ขวบเท่านั้นเจ้าของหอเคยบอกกับเขาว่าเขาเคยอาศัยอยู่กับแม่ในห้องนี้ทำให้หลังจากที่เขาโตขึ้นพอมีเงินเขาเลยกลับมาเช่าห้องนี้คืนเพื่อจะได้ใกล้ชิดกับแม่มากขึ้นซึ่งสิ่งเดียวที่แม่ทิ้งไว้ให้เขาก็คือเปลือกหอยสังเขาเลยวางมันไว้บนหิ้งบูชาซึ่งทัศนคติที่คิดบวกของศิวะเนี่ยมันก็ทำเอาอีชาเนี่ยเธอซึ้งเลยที่ขนาดศิวะไม่มีพ่อแม่แต่เขาเนี่ยก็ยังสามารถหาความสุขอยู่ได้ซึ่งระหว่างที่ทั้งสองกำลังพลอดรักกันเนี่ยระหว่างนั้นเองก็ได้มีลูกไฟลอยมาหาพวกเขาทำให้ศิวะเนี่ยหวาดกลัวสับสนมากๆและก็ยังเห็นภาพนิมิตของโมฮันที่กำลังถูกจูนูนเค้นความลับอยู่ว่าชิ้นส่วนพราหมณ์ศาสตราชิ้นที่2อยู่ที่ไหนซึ่งเธอเนี่ยก็ได้ข้อมูลว่าชิ้นส่วนที่2อยู่กับศิลปินสถาปนิกที่มีชื่อว่าอานิชเชตีแต่ก่อนที่จูนูนจะเค้นข้อมูลที่อยู่ของอาสมมาได้โมฮันเนี่ยก็ฮึบสู้ดึงสติกลับมาได้และถีบตัวเองตกตึกตายไปเช้าวันต่อมาศิวะก็ตื่นขึ้นมาในสภาพงงๆสับสนว่าเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นเด็กๆเนี่ยก็บ่นศิวะเรื่องที่เขาทำตัวเพี้ยนๆปล่อยให้อีชาเธอรอเขาทั้งคืนทำให้ศิวะเนี่ยรู้สึกผิดมากๆที่ทำให้เรื่องมันเป็นแบบนี้เด็กๆเลยเปิดเฟซบุ๊กของอีชาให้ดูและบอกสถานที่งานของครอบครัวเธอที่จะจัดขึ้นในวันนี้ศิวะเลยรีบมุ่งหน้าไปที่งานทันทีซึ่งเขาเนี่ยก็ได้เจอหนังสือพิมพ์ข่าวการตายของโมฮันเพื่อความชัวร์ศิวะเลยเปิดโน้ตบุ๊กดูก็เจอกับข่าวที่รายงานว่าโมฮันได้ฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดลงมาจากเพนท์เฮาส์ของเขาซึ่งมันเนี่ยก็ทำให้ศิวะช็อกมากๆเอาเรื่องนี้มาเล่าให้อีชาฟังว่าเขาเห็นนิมิตว่ามันเป็นฝีมือของนักฆ่าทั้ง3คนซึ่งตอนแรกอีชาเนี่ยก็ไม่อยากจะเชื่อแต่ศิวะเนี่ยก็เล่าเรื่องของคณะพราหมณ์ศาสตราวุธและรวมไปถึงอนิชเชตีที่กำลังตกอยู่ในอันตรายเขาจะต้องรีบไปช่วยอนิชเดี๋ยวนี้ซึ่งอีชาเนี่ยเธอก็เชื่อทุกอย่างที่ศิวะพูดและก็จะขอไปกับศิวะด้วยหลังจากนั้นทั้งสองคนเนี่ยก็ได้เริ่มเดินทางไปยังพาราณสีระหว่างทางเนี่ยก็จะมีฉากร้องเพลงพลอดรักกันจนกระทั่งพวกเขาเนี่ยมาถึงพาราณสีซึ่งระหว่างที่เขากำลังจุ๊บมือของอีชามันก็ได้มีไฟผุดออกมาจากมือของเขาทำให้อีชาเนี่ยเธอตกใจมากๆมาดูมือของศิวะด้วยความเป็นห่วงแต่มือของศิวะกลับไม่เป็นอะไรมันจึงทำให้อีชาเธอวีนใส่ว่าทำไมศิวะถึงไม่ยอมบอกเธอเรื่องนี้สรุปแล้วศิวะเป็นใครกันแน่ศิวะจึงยอมบอกความจริงว่าเขามีไฟติดตัวมาตั้งแต่เด็กแต่เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะควบคุมมันได้และเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพลังไฟเนี่ยมันเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเขาซึ่งอีชาเนี่ยเธอก็ยอมเข้าใจ บอกกับศิวะว่าเขาห้ามมีเรื่องอะไรปิดบังเธออีกศิวะจึงบอกกับเธอตรงๆว่าเขารักเธอแต่ยังไม่ทันที่จะพูดอะไรต่อเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็เจอเข้ากับแก๊งของจูนูนทำให้ทั้งสองคนต้องรีบไปหาตัวอนิชระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังวิ่งตามอนิชไปอีชาก็ได้ถ่วงเวลาปิดประตูขังพวกมันไว้ส่วนศิวะก็ได้ไปหาอนิชเพื่อเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้ฟังแต่พี่หนวดเข้มเนี่ยก็ได้เดินตรงมาหาพวกเขาจังหวะนั้นเองเนี่ยอีชาก็ได้เข้ามาขวางไว้ทำมาเป็นถามทางขอยืมโทรศัพท์อ้างว่าแบตโทรศัพท์เธอหมดทำให้ศิวะและอนิชใช้โอกาสนั้นแอบหนีไปได้อีชาเธอก็เลยโทรศัพท์ไปหาศิวะบอกจุดที่เธออยู่ตอนนี้ให้ศิวะรู้แต่จังหวะนั้นเองเนี่ยพรีหนวดเข้มก็ได้เข้ามาถามกับเธอว่าไหนบอกว่าโทรศัพท์แบตหมดไงแกเป็นใครแล้วอนิชอยู่ที่ไหนอีชาเนี่ยเธอจึงตะโกนเรียกศิวะศิวะที่ได้ยินแบบนั้นจึงรีบกระโดดพุ่งใส่ทันทีทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ต่อสู้ดวลหมัดใส่กันแต่ไอพี่หนวดเข้มเนี่ยมันก็เก่งกว่ามากๆเพราะมีพลังของศาสตราวุธวานอนอยู่สามารถกระโดดหลบกระสุนปืนทุกนัดของศิวะได้และก็แย่งปืนกลับมาใส่แม็กกลางอากาศแบบหล่อเท่ก่อนที่จะยิงปืนใส่ศิวะแต่ทางด้านอานิชเนี่ยก็ได้เข้ามาขวางไว้และก็จัดการซัดพี่หนวดเข้มในกระเด็นก่อนที่จูนูนและพี่เบิ้มเนี่ยจะมาถึงอานิชก็เลยใช้พลังทุบพื้นอย่างแรงพาทุกคนหนีออกไปได้ซึ่งตอนแรกศิวะเนี่ยจะพาอานิชไปโรงพยาบาลแต่อานิชเนี่ยก็ไม่ยอมเพราะมีเพียงที่เดียวเท่านั้นที่เขาต้องไปซึ่งศิวะเนี่ยก็รู้ว่าที่นั่นก็คืออาสมที่ที่กุรุจีของคณะพราหมณ์อาศัยอยู่ตอนแรกอานิชเนี่ยก็ไม่ยอมบอกที่อยู่ของอาสมให้เพราะมันเนี่ยเป็นความลับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยอมไว้ใจบอกที่อยู่ให้ทั้งสองรู้หลังจากนั้นทั้งสามก็เดินทางกันจนถึงเช้าแผลถูกยิงของอานิชเนี่ยก็หายดีแล้วซึ่งมันเป็นเพราะศาสตราวุธของเขาที่ช่วยรักษาบาดแผลให้ศิวะจึงถามเรื่องพราหมณ์ศาสตราทำให้อานิชแปลกใจมากๆว่าทำไมศิวะถึงได้รู้เรื่องนี้ด้วยก่อนที่เขาจะหยิบชิ้นส่วนที่2ของพราหมณ์ศาสตรามาให้ดูแต่จู่ๆเนี่ยศิวะก็เกิดอาการสั่นเห็นภาพนิมิตว่าพวกจูนูนเนี่ยสะกดรอยตามพวกเขาอยู่อานิชจึงฝากพราหมณ์ศาสตราให้ทั้งสองเอาไว้กุลุจีที่อาสมส่วนตัวเขาจะอยู่ขัดขวางพวกจูนูนเองหลังจากที่พวกศิวะขับรถออกไปแล้วอานิชก็ได้อัญเชิญพลังกระทิงออกมาพุ่งชนรถของจูนูนซักคว่ำและก็ทำการดันรถให้ตกหน้าผาแต่พรีเบิมเนี่ยก็สาดกระสุนยิงใส่รัวๆทำเอาอานิชนี่หมดแรงเลยแต่ทางด้านศิวะเนี่ยกลับบอกให้เขาลุกขึ้นและสู้กลับไปทำให้อานิชฮึดสู้ดันรถและก็ตัวเองเนี่ยตกลงหน้าผาหายไปส่วนทางด้านพวกศิวะพวกเขาเนี่ยก็ได้เจอกับพี่หนวดเข้มซึ่งพี่หนวดเข้มเนี่ยก็วิ่งกระโดดตามไล่ล่าอย่างทุลักทุเลสุดท้ายเนี่ยพี่หนวดก็ตกลงหน้าผาไปพร้อมกับรถส่วนทางพวกศิวะพวกเขาเนี่ยก็มาถึงที่หน้าของอาสมพอดีระหว่างที่ศิวะกำลังจะเปิดประตูให้อีชาอีชาเนี่ยก็ได้บอกกับเขาว่าเธอรักศิวะเหมือนกันแต่ระหว่างที่ทั้งสองคนเนี่ยกำลังหวานซึ้งไอพี่หนวดเนี่ยมันก็ยังไม่ตายนะจะเข้ามาจัดการกับอีชาทำให้ศิวะใช้พลังไฟเผาร่างพี่หนวดสมัยตกหน้าผาไปอีกรอบซึ่งพลังที่รุนแรงมากๆเนี่ยมันก็ได้ทำให้ศิวะเป็นลมหมดสติไป ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ฝันถึงเหตุการณ์ในอดีตเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กตอนนั้นแม่ของเขาได้ถูกเผาตายอยู่ในบ้านปล่อยให้เขาเนี่ยนั่งร้องไห้อยู่คนเดียวตัดไปที่จูนูนเธอเนี่ยก็ได้ไปหาพรามเทพเพื่อแจ้งข่าวร้ายว่าเธอได้เสียพรรคพวกไปหนึ่งคนเธอต้องการพลังที่มากกว่านี้เพื่อนำไปหาพราหมณ์ศาสตราทั้ง3ชิ้นมารวมกันให้ได้ทำให้พรามเทพมอบพลังศิลาแดงจำนวนมากให้กับเธอตัดไปที่ศิวะเขาเนี่ยก็ได้ฟื้นขึ้นมาเจอกับเหล่าพราหมณ์มากมายที่มารวมตัวกันซึ่งกุลูจีเนี่ยก็ได้บอกข่าวร้ายถึงเรื่องการตายของโมฮันกับอนิชและเตือนทุกคนให้ระวังตัวไว้ให้ดีพวกเขาจะต้องหาคำตอบให้ได้ว่าพวกจูนูนตามหาพราหมณ์ศาสตราเพื่ออะไรอีชาได้เห็นว่าศิวะปลอดภัยดีเธอก็ดีใจมากๆเข้ามากอดศิวะซะแน่นเลยทำเอาลูกศิษย์ลูกหาของกุลูจีเนี่ยเข้ามาแซวกันใหญ่อีชาจึงแนะนำทุกคนให้ศิวะรู้จักหลังจากนั้นศิวะก็ได้เจอกับกุลูจีซึ่งกุลูจีเนี่ยก็พูดถึงพลังในตัวของศิวะว่ามันคืออัคนีสัตราพลังไฟที่สามารถเผาไหม้ทุกสิ่งได้แต่ตอนนี้ศิวะยังไม่รู้วิธีใช้งานมันถ้าหากว่าศิวะอยู่ที่นี่เขาจะสอนให้ศิวะสามารถควบคุมพลังของเขาได้เขาอยากให้ศิวะเข้าร่วมคณะพราหมณ์แต่ศิวะเนี่ยก็ปฏิเสธเพราะศึกนี้มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเขาเลยกูรูจึงบอกไปว่าการต่อสู้เพื่อพราหมณ์ศาสตราคือการต่อสู้ของพ่อแม่ศิวะพ่อแม่ของศิวะเคยเป็นนักรบของคณะพราหมณ์มาก่อนทำให้ศิวะถามว่ารู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับพ่อแม่ของเขาบ้างแต่กูรูจีเนี่ยก็ไม่ยอมบอกเขาจะยอมบอกก็ต่อเมื่อศิวะอยู่ที่นี่เท่านั้นมันจึงทำให้ศิวะตกลงยอมอยู่ที่นี่ส่วนทางด้านอีชาเนี่ยเธอก็เดินทางกลับมุมไบไปแต่ก่อนที่เธอจะกลับศิวะก็ได้เห็นบาดแผลไหม้ที่เป็นลูกหลงตอนที่เขาจัดการกับพี่หนวดหลังจากที่อีชากลับไปแล้วศิวะก็ได้บอกข้อมูลที่เขารู้เกี่ยวกับพวกจูนูนให้ฟังส่วนกุลูจีก็ได้พาเขาไปดูการใช้พลังของลูกศิษย์คนอื่นๆบางคนมีพลังที่สามารถทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วบางคนเนี่ยก็มีศาสตราวุธเป็นธนูงูเขียวบางคนเนี่ยก็มีพลังโล่ช้างพลังควบคุมสิ่งของซึ่งการที่จะใช้พลังเหล่านี้ได้เขาจะต้องหาปุ่มเปิดสวิตช์ให้เจอก่อนตัดไปที่ทางด้านจูนูนนางเนี่ยก็ได้ทำการสะกดจิตชาวบ้านเตรียมกองกำลังเพื่อตามหาพราหมณ์ศาสตราซึ่งในคืนนั้นศิวะได้นิมิตเห็นอีชากำลังตกอยู่ในอันตรายด้วยฝีมือของพรีเบิมแต่ทางด้านเหล่าพราหมณ์เนี่ยก็ได้เข้ามาขัดขวางไว้ทำให้พรีเบิมใช้พลังกระทิงที่ชิงมาจากอนิชได้โจมตีใส่พวกอีชาและหนีไปโดยความเป็นห่วงศิวะเลยรีบโทรศัพท์ไปหาอีชาแต่เธอเนี่ยก็ปลอดภัยดีทำให้ศิวะดีใจมากๆและก็มีไฟล่องลอยออกมาเต็มไปหมดทำให้กุลูจีรู้แล้วว่าสวิตช์เปิดพลังของศิวะก็คือความรักนั่นเองกุลูจีจึงเข้ามาคุยกับศิวะเรื่องของพลังทำให้เขาได้รู้ว่าปมภายในใจสาเหตุที่ศิวะกลัวไฟมากๆมันเป็นเพราะเขาไม่สามารถควบคุมไฟได้ไฟได้พรากแม่ของเขาไปทำให้เขาไม่กล้าและพยายามหนีมาตลอดแต่พอมีอีชาเข้ามาในชีวิตมันก็ทำให้ชีวิตของเขาสวยงามมากขึ้นไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปซึ่งกุลูจีเนี่ยก็เข้าใจทุกอย่างว่าอีชาคือความรักส่วนไฟ คือความกลัวศิวะจะต้องรักและยอมรับกับความกลัวด้วยซึ่งหลังจากที่ได้คำแนะนำจากกุรูจีมันก็ทำให้ศิวะสามารถใช้พลังได้อิสระมากขึ้นจนกระทั่งวันหนึ่งระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันในป่าก็ได้มีชาวบ้านคลั่งวิ่งตรงมาหาพวกเขาซึ่งศิวะเนี่ยก็จำได้ว่าศิลาที่ห้อยคอชาวบ้านอยู่เป็นของพวกจูนูนพวกมันกำลังตามหาอาสมที่นี่กุรุจีเนี่ยจะบอกกับศิวะว่าถึงเวลาที่ศิวะจะต้องรู้ความจริงแล้วก่อนที่เขาจะหยิบชิ้นส่วนของพราหมณ์ศาสตราอันที่2มาให้ดูทำให้ศิวะแปลกใจว่าชิ้นส่วนที่3ไม่ได้อยู่กับกุรุจีหรอกุรุจีจึงเล่าเหตุการณ์ในอดีตให้ฟังว่าเมื่อประมาณ30ปีก่อนคณะพราหมณ์เคยมีเกาะกลางทะเลเป็นฐานบัญชาการเดิมทีพราหมณ์ศาสตราไม่ได้แยกเป็น3ส่วนพราหมณ์เทพที่ทรงพลังมากๆหมกมุ่นกับศาสตราวุธพลังที่ถนัดที่สุดของพราหมณ์เทพก็คืออัคนีศาสตราหรือพลังไฟแบบเดียวกันกับศิวะนั่นเองซึ่งเขาเนี่ยต้องการเป็นพราหมณ์เทพและครอบครองพลังของพราหมณ์ศาสตราเพื่อจะทำลายล้างโลกแต่ก่อนที่พราหมณ์เทพจะทำได้สำเร็จเทพแห่งน้ำก็ได้เข้ามาขัดขวางไว้โดยเธอมีชื่อว่าอมฤตาเธอได้แยกชิ้นส่วนของพราหมณ์ศาสตราเป็น3ส่วนและล่องเรือกลับมาที่ชายฝั่งแต่พอเหล่าพราหมณ์ไปดูเรือกลับไม่มีเธออยู่และพราหมณ์ศาสตรามีอยู่แค่2ชิ้นเท่านั้นส่วนชิ้นที่3เนี่ยก็ได้หายสาบสูญไปเหตุการณ์ในครั้งนั้นเกาะได้จมหายไปในมหาสมุทรซึ่งกุรุจีเนี่ยก็เชื่อว่าอมฤตากับเทพทั้งสองเคยเป็นคนรักกันอมฤตาเนี่ยรอดไปได้คลอดลูกชายออกมานั่นก็คือศิวะนั่นเองทุกสิ่งทุกอย่างมันล้วนเชื่อมโยงกันแต่ทางด้านศิวะเนี่ยกลับไม่อยากจะเชื่อระหว่างนั้นเองเนี่ยไฟสีแดงก็ลุกขึ้นมาเพราะในหมู่บ้านเนี่ยมีศิลาแดงแอบไว้อยู่พวกเขาจึงรีบไปที่ลานกว้างของหมู่บ้านก็พบว่าชาวบ้านที่ถูกสะกดจิตยืนเรียงแถวกันกลายเป็นกองทัพให้กับจูนูนซึ่งระหว่างที่จูนูนกำลังกล่าวสุนทรพจน์ศิวะก็ได้เอาศิลาแดงมาคล้องคอตัวเองทำให้เขาได้เจอกับรามเทพและกำลังจะโดนดูดพลังพวกกุลูจีที่แบบนั้นจึงรีบไปถอดสร้อยออกจูนูนที่สัมผัสได้เลยสั่งให้กองทัพโจมตีแต่ก็ถูกกุลูจีขัดขวางไว้ได้หลังจากที่พวกศิวะกลับมาถึงอาสมศิวะก็ได้เจอกับอีชาอีกครั้งซึ่งอีชาเนี่ยก็ได้เอาหอยสังของแม่ศิวะมาให้เพราะกุลูจีบอกเธอว่าให้เอาของของแม่ศิวะมาที่นี่กุลูจีจึงทำการพิสูจน์โดยการเอาเลือดของศิวะหยดลงไปบนหอยสังถ้าหากว่าอมฤตากับศิวะมีสายเลือดเดียวกันหอยสังก็จะกลายเป็นพราหมณ์ศาสตราชิ้นที่3ซึ่งผลสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆสรุปศิวะเป็นลูกของพรามเทพและอมฤตานั่นเองในคืนนั้นเหล่าพราหมณ์ก็ได้รีบเก็บข้าวของเตรียมย้ายหนีแต่ระหว่างที่ศิวะกำลังโชว์พลังไฟให้อีชาดูพวกเขาก็ถูกลอบโจมตีโดยกองทัพของจูนูนจูนูนเธอก็ได้ชิงชิ้นส่วนที่2ไปได้สำเร็จหลังจากที่ศิวะตื่นขึ้นมาเขาก็จะไปเจรจากับจูนูนกูรูก็ได้เตือนพวกเขาว่าถ้าหากชิ้นส่วนทั้ง3ถูกประกบเข้าด้วยกันโลกจะถูกทำลายซึ่งพอศิวะได้เผชิญหน้ากับจูนูนเขาก็ได้โยนชิ้นส่วนขึ้นฟ้าและใช้พลังไฟจัดการกองทัพรอบๆแต่พวกมันเนี่ยกลับไม่เป็นอะไรเลยยิงปืนสาดใส่รัวๆศิวะเลยใช้ไฟเป็นโล่กำบังไว้และส่วนพวกมันกลับไป จูนูนเลยใช้พลังเรียกฝนทำให้พลังของศิวะอ่อนลง จูนูนเนี่ยก็ได้ชวนให้ศิวะมาเข้าร่วมกับทีมด้วย แต่ศิวะเนี่ยก็ไม่ยอมก่อนที่เหล่าลูกศิษย์คนอื่นๆจะเข้ามาช่วย ต่อสู้ตะลุมบอลใส่กันแย่งชิ้นส่วนกันไปกันมาศิวะเนี่ยก็ได้หนึ่งหนึ่งกับพรีเบิมแต่ก็ดูเหมือนจะเสียเปรียบมากๆ ส่วนทางด้านอีชาเนี่ยเธอก็ขู่จูนูนว่าถ้าเข้ามาเธอจะโยนชิ้นส่วนลงหน้าผาให้หายไป ทางด้านศิวะกูรุจิเนี่ยก็ได้เข้ามาช่วย ทั้งสองคนได้ร่วมมือกัน จัดการกับพรีเบิมไปได้สำเร็จ ส่วนอีชาเจ้าหนูน้อยพลังจิตก็ได้ใช้พลังควบคุมทำให้จูนูนตกหน้าผาไป แต่ระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังกอดกัน จูนูนก็ได้แทงเจ้าหนูตายไป และทำการประกบพราหมณ์สัตตาทั้ง 3 ได้สำเร็จ จนนางเนี่ยกระเด็นตกหน้าผาไปอีกรอบ ส่วนพราหมณ์สัตตาเนี่ยมันก็ได้ยิงลำแสงลงมา เพื่อทำลายล้างโลกศิวะที่เห็นแบบนั้นจึงรีบวิ่งไปหาอิชา เพื่อปกป้องและอยู่กับเธอเป็นครั้งสุดท้ายก่อนตาย ซึ่งพลังแสงเนี่ยมันก็รุนแรงมากๆ รุนแรงจนเสื้อของพรีศิวะนี่ขาดออกมาโชว์ซิกแพคสุดเกเร อีชาที่แบบนั้นน่ะเลยลองสัมผัสดูก็ร้องกรี๊ดออกมา และด้วยพลังแห่งความรักศิวะก็สามารถใช้พลังเดินออกไปแบบหล่อเท่ผนึกพราหมณ์ศาสตราลงไปได้ทำให้โลกรอดพ้นวิกฤตนี้ไปได้ แต่สงครามก็ยังไม่จบลงด้วยพลังของพราหมณ์ศาสตรา มันก็ทำให้พราหมณ์เทพฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้ง เพื่อสานต่อในภาค 2 และหนังก็จบลงเพียงเท่านี้เองครับผมช่วงสาระท้ายคลิปสักนิดสักหน่อย Brahmāstra เป็นภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยแฟนตาซีภาษาฮินดีของอินเดียปี 2022 ที่กำกับโดยอายันมุคาจี ออกฉายครั้งแรกในวันที่ 9 กันยายน 2565 โดยทุนสร้างของหนังเรื่องนี้ราวๆประมาณ 1,757 ล้านบาท และสามารถทำเงินไปได้ประมาณ 1,893 ล้านบาท โดยนักแสดงนำของหนังเรื่องนี้ก็คือศิวะ รับบทโดยรามเบียกาปู อีชา รับบทโดยอาเลียบาตขอเสริมนะครับ ในชีวิตจริงสองคนนี้เป็นสามีภรรยากันจริงๆนะครับ พูดง่ายๆก็คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังสองผัวเมียนั่นเองมิน่าล่ะทำไมฉากจูบมันสมจริงสมจริง จูนูนรับบทโดยมูนีลอย กุลูจี รับบทโดยอบิตาบาจันอนิช รับบทโดยอัคคาเนนี นากาจุนาลาว โมฮัน รับบทโดยชาลุคาน ซอ หรือพรีเบิมนะครับ รับบทโดยซอรับกุญจา ขอเสริมอีกนิดหนึ่งนะครับ นอกจากที่พี่ซอรับเนี่ยแกจะเป็นนักแสดงแล้ว คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าพรีแกเนี่ยเป็นนักมวยปล้ำด้วยนะ แถมอยู่ค่าย WWE ในแบรนด์ NXT โดยเขาเนี่ยใช้ชื่อบนสังเวียนว่าซานก้า นั่นเอง ก็ว่าอยู่ทำไมพี่แกถึงเถื่อนขนาดนี้ ซึ่งหนังเรื่องนี้เนี่ยได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.6 คะแนน ส่วนทางด้านเว็บ Rotten Tomato ก็ได้คะแนนจากฝั่งนักวิจารณ์ไป 52%ส่วนฝั่งคนดูก็ได้ไป 69% ส่วนทางด้านมนุษย์ค้างคาวผมขอให้คะแนนกับหนังเรื่องนี้ไป 7 คะแนนครับผม ซึ่งก็ถือได้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังอินเดียที่ Special Effect นี่สวยงามอลังการงานสร้างมากๆเลยครับ สมกับ budget ที่ทุ่มทุนสร้างจริงๆ ส่วนในเรื่องของบทเนี่ย ผมติดอยู่อย่างเดียวก็คือเฮียชาลุคานของผมเนี่ยออกมาน้อยมากๆ ตอนแรกเนี่ยผมก็นึกว่าจะได้เห็นเฮียแกโชว์เทพเยอะๆสักหน่อย แต่ไงได้ดันออกมาแป๊บเดียวเองก็ตายซะละ ซึ่งก็ต้องรอดูกันนะครับว่าภาค 2 ต่อไปเนี่ยจะเป็นยังไงกัน ก็น่าจะอีกหลายปีเลยที่ภาค 2 จะมา เอาเป็นว่าถ้าถึงตอนนั้นเราค่อยมาลุ้นดูกัน แต่ก่อนจะจากกันไป ผมขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่ช่วยกันกด Subscribe จนตอนนี้เนี่ยถึง 100,000 sub แล้ว ตอนแรกเนี่ยผมก็กะจะทำคลิปขอบคุณสักหน่อย แต่ด้านติดโควิดซะก่อน เลยมาขอขอบคุณในคลิปนี้แล้วกันนะครับ โอเค ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้เจอกันใหม่กับหนังหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ